จานดี Robux หมดตู้ทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ สวัสดีพวกแกเกเรที่หัวร้อนทุกท่านฮะ กลับมาอีกแล้วครับผมกับ map แนว simulator วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Smashing Simulator สำหรับน้องๆคนไหนอยากระบายอารมณ์หัวร้อน gaming นะฮะ <laughs> map นี้เราจะมาขว้างก้อนหินใส่ของต่างๆกันนะฮะเพื่อใครหมั่นไส้เพื่อน อย่าเอาก้อนหินขว้างเพื่อนก็ต้องแบบนี้เลย แต่ก่อนหน้านั้นมาเข้าสู่ช่วงคำถามโดนใจหัวใจโดนเธอกันก่อน คลิปนี้แล้วเราขอคำคมนะฮะให้จอห์นดี้เพราะว่ามันเกลือแดกชิบหายครับผมผู้โชคดีของเราฮะน้อง เอ็น เอ็น ที ที นะครับมันบอกว่าไม่มีแล้วคำคมมีแต่ความเกลือบรรทมใจเฮ้ย ฟังแล้วก็ยังเจ็บปวดเหมือนเดิมเลย สี่หมื่น Robux นะฮะคลิปที่แล้ว <laughs> โอเคเอาไปเลย สี่ร้อย Robux มึงอะส่วนคลิปนี้เราถามว่าถ้าหากคุณมีระเบิด ซี โฟร์ นะฮะจะเอาไปขว้างใส่หัวใครเป็นคนแรกนะครับเพื่อนมึงหรือใครก็ได้แล้วแต่เลยตอบกันมาปั่นๆยิ่งชอบถ้าปั่นสุดเอาไปเลย สี่ร้อย Robux ไปเปิดมาตัวเกมจะสอนเราก่อนนะครับนี่มันจะให้ลูกก้อนหินมาอันนึงแล้วก็ขว้างใส่หัวเก้าอี้นี่ทำลายแม่งเลยซิมมานานและเก้าอี้นางโง่ตั้งตะเปียดอะไรตรงนี้กูโยนแม่งเลย <laughs> ทำลายทุกทุกอย่างเลยเออพอเราทำลายเดี๋ยวเราได้ตังค์ด้วยนะเอออยากกูอยากมีอาชีพนี้จังเลย <laughs> ไม่กลัวลูกหินไปขว้างบ้านเพื่อนเลยกูได้ตังค์เดี๋ยวยัดแม่พอเรามีเงินเราก็ต้องไปอัปเกรดลูกหินของเราฮะไป ต่อไปฮะ <laughs> นี่เลยซื้อ iPhone นะ โยนของแพงเลยเอา iPhone โยนข้างทางเสาไฟฟ้าเลยนี่นะ iPhone นะฮะ iPhone นี่ทำมาจากหินเบไวเบเนียม <laughs> ขว้างกี่อันก็ได้กูซื้อมาแพงและเกมนี้ก็มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยเปิดมาได้แมวหน้าโง่มาเลยเหมือน Pet Sim เลยนะเนี่ย <laughs> เออแต่แมวเกมนี้ก็บอกโอ้มันจะเพิ่มเงินให้เราด้วยนะเนี่ยเออมีสัตว์เลี้ยงก็ดีเหมือนกันแล้วกู iPhone โยนใส่สัตว์เลี้ยงกูได้ไหมแล้วกูจะได้ตังค์ร้อยหนึ่งเลยไง <laughs> ไม่ได้เนาะ <laughs> งั้นก็ขว้างต่อเลยแล้วกันนะปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินสุลต่านบ่อน้ำมันจอห์นดี้ก็ไม่พลาดที่จะเปิดร้านค้าดูว่ามันมีสัตว์เลี้ยงโดมินัสด้วยนะผู้ชมโอ้โหเพิ่ม damage ให้แสนกับเงินอีกแสนหนึ่งมึงจะบ้าเลยชายแต่ว่าเรามาลองซื้อ game pass กันดีกว่านะมันมี game pass ให้เราเลือกเยอะแยะเลยมาเข้าสู่ช่วงจอห์นดี้เสียตังค์ gaming นะครับ <laughs> game pass แรกที่เราจะซื้อนั่นก็คือใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีกสามตัวนั่นเองจากตอนแรกกี่ตัวกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่กูขอซื้ออันนี้ โอเคอันต่อไปก็ double coin ฮะเออทำลายบ้านคนอื่นแล้วยังได้เงินคูณสองด้วยเป็นไงโอ้ย จะมันโหดจริงๆแล้วมัน genius ต่อไปก็ <laughs> อันนี้อะไรวะเนี่ยน่าจะขว้างได้เร็วขึ้นไหมจากขว้างเร็วอยู่แล้วโคตรเร็วเข้าไปอีกฮะต่อไปก็ double อี เอ็กซ์ พี ฮะทำให้เรา rank ได้สูงขึ้นนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญครับผม <laughs> game pass วิ่งเร็วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับผมพอเพื่อนบ้านออกมาเราจะได้วิ่งเป็น The Flash เลยไงเออเพื่อนบ้านจับไม่ได้แล้วว่ากูเป็นคนขว้าง และตอนนี้จอห์นนี่ก็เป็นวัยรุ่นบ่อน้ำมันอยู่ฮะกำลังคว้างเลยครับผมทำลายแม่งเลยลกคงลกเคนใครมาสร้างอะไรแถวนี้ฮะกูทำลายแม่งเลยโอ้แล้วเงินพุ่งเยอะมากชิบหายเลยสองหมื่นแล้วตอนนี้โคตรรวยเลยไม่ต้องทำงานเลยมั้งมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันหน่อยละกันมามาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรเปิดมาจุชะปะเปียโอ้โหได้น้องหมามาฮะเฮ้ยจะได้เฮ้ยลองอันนี้ดีกว่าเนี่ยเอากล่องละหมื่นเลยนะครั้งละหนึ่งหมื่นป้างเข้าไปโอ้โหนี่ยีราฟเลยเนี่ย หน้าตาเหม็นเหมือนยีราฟเลยเปิดไว้ดีโอ้ยอืมกระทิงอะกระทิงแดงพอเราใส่สัตว์เลี้ยงแล้วเงินขึ้นแบบปูดปาสปาร์ตปิดปูดเลยฮะท่านผู้ชมมีเงินแสนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้โหไม่ต้องทำงานแล้วไปปลดล็อกที่ต่อไปกันดีกว่าครับผมสนามเด็กเล่นนะโอ้ยเด็กๆไม่ต้องเล่นกันแล้วกูจะมาพังสนามเด็กเล่นสมัยก่อนกูไม่เคยได้เล่นสนามเด็กเล่นเด็กพวกนี้ก็ต้องไม่ได้เล่นเหมือนกันกูจะถล่มให้หมดเลยพังไอ้ยับนี่มันปีศาจร้ายในวัยเด็กชัดๆเลยจอห์นดี้มึงทำให้เด็กเกลียดมึงตอนนี้เพราะเด็กไม่ได้เล่นสนามเด็กเล่น <laughs> มึงนี่มันชั่วช้าจริงๆและเมื่อเราปลดล็อกที่นี่ก็จะมีที่อัปเกรดนะว้าวคล้ายๆ Pet Simulator เลยมีอัพ attack แล้วก็การคงการขว้างทำอะไรโอ้มีสับวง speed ด้วยฮะและดูโอ้โหราคาในการอัพมึงเปิดมาก็แสนหนึ่งเลยกูลาเพียแล้วดูอัพต่อไปเท่าไหร่ล้านหนึ่งกูอัพละกันอัพ attack เลยโอ้โหอัพขั้นต่อไปสิบล้านเลยนะ ไอ้ชิบหายใครมันจะหาตังค์ได้รถไอติมเหรอใครมาขายตรงนี้ไม่มีเด็กมาเล่นไว้ตรงเนี้ยกูพังแม่งเลยนี่พังพังโยนโยนอุ้ยแต่เป็นแรงขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยอัปเกรดอาวุธของเราหน่อยละกันนี่เลยฮะอุ้ยมีกล้วยด้วยนะผู้ชมมีกล้วยเฮ้ยเอากล้วยมาขว้างได้ด้วยเฮ้ยน่าสนใจ กล้วยเหล็กหรือเปล่าเนี่ยขว้างคนอื่นตายไหมเนี่ยโอ้แล้วก็มีนี่ด้วยฮะนิวเคลียร์ โอ้แม่งพลังโจมตีแม่งสองหมื่นเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยอันอื่นแบบหมื่นสองหมื่นเองกูว่าจัดเลยดีกว่าฮะนิวเคลียร์เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ขว้างใส่บ้านเพื่อนแล้วเพื่อนระเบิดตูมเกิดไปโกโก้คันอะไรเงี้ย ลอยแน่อันนี้นี่แหละจัดเลยไปถือเลยก็จอห์นนี่มึงเอาเลยจัดไปชุดใหญ่ไปโอ้โหแม่งใหญ่กว่าตัวมึงอีกขว้างทีขี้แตกทุกรายแล้วท่านผู้ชมมึงดูดิ <laughs> เงินแม่งขึ้นมาสิบกว่าล้านเลยอ่ะเฮ้ยอาวุธที่มันโหด โอ พี จริงๆเลย นี่มันสนามเด็กเล่นนี่มันสงครามแล้วปลดล็อกที่ต่อไปฮะ airport zone นั่นนี่สนามบินเนอะ เอาแล้วฮะคิดการใหญ่แล้วตอนนี้แล้วก็มีที่อัปเกรดด้วยไงเราสามารถอัปเกรดสัตว์เลี้ยงได้ฮะโดยการหาไอ้กลมๆนะฮะเหมือนคล้ายๆนาฬิกาเบนเทนหาได้จากการอุกกาบาตตกนะฮะเราสามารถไปโจมตีอุกกาบาตได้ แต่ก่อนอื่นช่างแม่งมันกูจะมาถล่มสนามบินเนอะสนามบินเนอะดูดูเงินขึ้นโอ้เงินกูแบบสี่สิบห้าสิบหกสิบล้านแล้วตอนนี้ทุกคนเฮ้ยร้อยล้านแล้ว โคตรเร็วเลยพี่ชายอะไรวะเนี่ยเออที่นี่มันโคตรเยอะเลยและที่สำคัญเราได้สัตว์เลี้ยงฟรีมาตั้งอีกมากมายแล้วก็มี quest ปลดล็อกด้วยฮะนี่เฮ้ยสัตว์เลี้ยงวาคิลี่เฮ้ยมันมาได้ยังไงวะเนี่ย เอออยู่ๆมันให้กูฟรีเฉยเลยว่ะขว้างนิวเคลียร์ใน airport ฮะจนแม่งสนามบินระเบิดไปแล้วตอนนี้ เราปลดล็อกที่ต่อไปดีกว่าใช้เงินแบบ สองจุดห้า ล้าน M ฮะถูกจังเลยครับพี่มึงดูเงินกูด้วยเนี่ยกูมีหนึ่ง billion เลยนะเออโอ้รวยแท้ก็เนี่ยร้อยล้าน โอ้แล้วก็ดีฮะนี่คืออุกกาบาตนะครับท่านผู้ชมและดูเลือดอุกกาบาตเป็นโคตรเยอะเลยตีกันกว่าพรุ่งนี้นะน่าจะเสร็จนะเออแต่มันได้แบบ <laughs> นาฬิกาเบนเทนมาไงเอาไว้อีโวมีเงินเยอะก็อย่าลืมมาอัปเกรดพวกนี้กันด้วยนะโอ้โหสิบล้านมาอัปเกรด damage ก่อนโอ้หนึ่ง B เลยเหรอแต่ละอัน <laughs> โอเคอัปเกรดไปละกัน <laughs> โคตรแพงเลยพี่ชายโอ้ไปอัปเกรดไปที่เหลือก็อีกไม่กี่ขั้นแล้วฮะกูจะกูกูหมดตูแล้วตอนเนี้ยเพื่อเพิ่มบารมีของจอห์นดี้เราจะซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ฮะโดมินัสนะครับตัวอื่นเขาแบบบวกค่าโจมตีแบบเจ็ดร้อยหนึ่งพันอะไรเงี้ยตัวนี้บวกแสนหนึ่งไม่ซื้อได้ไงล่ะครับพี่น้อง <laughs> แล้วเนี่ยมันเป็น limited time ด้วยนะเนี่ยขายไม่กี่วันเองแปลว่ากูเนี่ย <laughs> มีตัว limited แล้วหาไม่ได้อีกแล้วในโลกใบนี้โอ้โหเพิ่มแสนหนึ่ง <laughs> ใส่เลยละกันมา equip best กันเลยป้างเข้าไปใส่เรียบร้อยแล้วฮะว้าวบวกแสนหนึ่งมาแล้วก็เราสามารถเอามันไป อีโวได้ไหมเอ้ยน่ะเอามัน อีโวได้ด้วยไหนดูดิโอ้ใช้ทั้งเกียนวะเนี่ยโอ้ยเจ็ดแปดอันอะ airport ผ่านไปแล้วเนาะเมื่อกี้ต่อไปก็นี่นะปราสาททั้งหลายแหละ <laughs> ตอนนี้กูเริ่มพังเมืองแล้วฮะอาวุธกูนิวเคลียร์สามารถทำลายเมืองได้ฮะ <laughs> นี่ปราสาทใครครับเนี่ยกูขอยึดนะประเทศเนี่ยเฮ้ยอุกกาบาตอีกแล้วโอ้ยเจออุกกาบาตอีกแล้วก็ เอ เอฟ เค กูเพิ่งรู้ว่ากูสามารถเติมไอ้นี่ได้ด้วยฮะนาฬิกาเบนเทนนะครับเจ็ดสิบเก้า Robux เองงั้นก็เราจัดเลยละกันเออซื้อมาหน่อยที่ลองอีโวไอ้เจ้าโดมินัสของเราเนี่ยตอนนี้มันบวกแสนหนึ่งไงเอออีโวแล้วอาจจะแบบ <laughs> บวกเป็น สามสี่ แสนอะไรเงี้ยจัดเลยละกันนะมาซื้อเลยละกันบ้านรวยเกมมิ่งฮะไม่เป็นไรเจ็ดสิบเก้า Robux เองซื้อไปเลยเออพร้อมแล้วจ้านายจ๋าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะโหดหรือเปล่าโดมินัส <laughs> กด อีโวเลยละกันนะมาพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งก็หมุนติ้วติ้วไปเลยฮะนี่สัญญาเป็นเทนให้มันชุกจักปักเบี้ย <laughs> ว่าบุ้มเรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาดูกันเท่าไหร่แล้ว <laughs> น่าจะเก่งมากแน่นอนว้ยสามแสนเลยเฮ้เฮ้ยโคตรโหดโคตรตึงตอนนี้อาวุธนิวเคลียร์ของเราเนี่ยล้าหลังแล้วฮะนี่เลยครับผมอาวุธชิ้นต่อไปครับจากพี่เต้เอ็กเซนไฟเยอร์ครับผมแตงโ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 มแล้วก็ผลใหญ่ๆ <laughs> โอ้โหลูกศิษย์แตงโมมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่ลูกศิษย์พี่เต้มาแล้วใครมันจะไปรู้ว่านี่นะฮะพลังของแตงโมมันโหดขนาดนี้กูว่าแล้วทำไมพี่เต้ถึงชอบทำลายมันนักหนาอาวุธของพี่เต้เลยนะเนี่ยโอเคปลดล็อกที่ต่อไปครับผมห้าร้อยล้าน ไปโอ้โหนี่ฮะทำลายเมืองได้นะครับแตงโมระวังนะท่านผู้ชมสุดยอดพลังแตงโม กูเรายังจื้นเลยมันเอาแตงโมมาเป็นอาวุธได้ไงวะเนี่ยใช้อาวุธพี่เต้ได้แค่แป๊บเดียวฮะแล้วต้องมาเปลี่ยนกันอีกแล้วครับผมนะเป็นอย่างอื่นแล้วนะฮะโอ้นี่ไดนาไมต์มีไดนาไมต์ด้วยเอ้ยเงินเงินยังไม่พอนะนะเออต้องซื้ออันถัดไปก่อนเอ้ยน่าจะเป็นแบบ <laughs> เศษของอุกกาบาตและเราก็ไม่ลืมที่จะสุ่มสัตว์เลี้ยงบ้างนะครับนี่ฮะได้ต้นไม้มากูยังจืนต้นไม้เนี่ยนะเป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยเหรอ และแต่ละอันอะไรวะเนี่ยดอกไม้ เหี้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นธีมอะไรวะเนี่ยธีมในเมืองเหรอ นี่ใครวะเนี่ยคนแค่ทั้งเจ็ดหรือเปล่าวะเนี่ยและก็ไม่พลาดที่จะมาอัพ stat นะครับตอนนี้ใกล้ตันเลยนะเนี่ยเอ้ยอีกนิดเดียวนะท่านผู้ชมเหลืออีกขั้นเดียวเราจะตันแล้วฮะโอ้ยเคลียร์เกมนี้แบบรวดเร็ว <laughs> สไตล์สุลต่านฟาร์มเงินมาได้ห้าสิบทีแล้วฮะตอนนี้โอ้โหปลดล็อกไดนาไมต์แล้วครับโอ้พลังโจมตีแม่งสองแสนกว่าเลยนะแม่งเอ้ยขว้างทีว่าระเบิดทั้งโลกอะ <laughs> ไดนาไมต์ส้นตีนเนี่ยไหนมาขว้างดิเออจัดหน่อยละกันลองดูลองดูนี่ที่นี่มีรถสปงสปอร์ตด้วยเนี่ยมันไงโอ้ยพังแบบแป๊บเดียวอะ easy easy เนี่ยรถสปงรถสปอร์ตอะฮะแลมโบกินงโบกินีอะมึงเจอไดนาไมต์กู และตอนนี้จอห์นนี่ก็ฟาร์มเงินได้ถึงหนึ่ง คิว ดี แล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้ค่าเงินไม่เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็ที่ต่อไปเนี่ยมันอยู่ใต้ดินนะนี่มันอยู่ตรงนี้เลยกูก็หาตั้งนานว่าที่ต่อไปมันอยู่ที่ไหนโอ้ยปลดล็อกแม่งหนึ่ง คิว ดี พอดีเลย ก็ปลดไปเลยละกันนะโอ้สถานที่ต่อไปคือท่อระบายน้ำเลยเนี่ย นี่จะเป็นที่สุดท้ายแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยกูเคลียร์เกมนี้โคตรเร็วเลยท่านผู้ชมขว้างบ้านคนอื่นเยอะเกินไปไงไม่มีที่อยู่แล้วต้องมาอยู่ใต้ดินแล้วฮะตอนนี้ <laughs> อยู่ที่อื่นแล้วเขาฆ่ากูแน่นอนตรงนี้ก็คือสถานที่สุดท้ายของ map นี้นะฮะถ้าเราสุ่มสัตว์เลี้ยงปุ๊บก็สถานที่ตรงนี้จะปลดล็อกทันทีมันใช้เงินทั้งหมดเอ่อหนึ่ง คิว ดี ในการสุ่มงั้นเดี๋ยวลองจัดหน่อยละกันเดี๋ยวขอปั๊มเงินก่อนเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเงินขึ้นแบบรวดเร็วทันใจสไตล์สุลต่านอีกแล้วปั๊บปั๊บมาหนูวิหนึ่งมันขึ้นเท่าไหร่มึงดูเนี่ยพร้อมนะครับเงินพร้อมใจพร้อมเราทำได้สุ่มมาปั๊บปุ้มได้หนูท่อมาฮะเฮ้ยกูจะบ้าตอนนี้ถึงขั้นแบบเอาดวงจันทร์มาขว้างกันได้แล้วนะท่านผู้ชมนะอือหือแต่ไม่เอาฮะเราจะข้ามไปดีกว่าเราจะเอานี่เลยฮะเครื่องบินไงเอาเครื่องบินมาขว้างหัวได้ <laughs> กูจะบ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งเริ่มไปไกลละฟาร์มไปสักแป๊บฮะตอนนี้มีตังค์ซื้อเครื่องบินเลยฮะอุ้ยตอนนี้มันมีเครื่องบินส่วนตัวแล้วท่านผู้ชมมันถือเครื่องบินขว้างได้แล้ว <laughs> โคตรหล่อเท่เลยดูดูดูแม่งถือเครื่องบินของเล่นเฮ้ยมึงจะจับกันไปแล้วหนุ่มดูโอ้ขว้างพังหมดอะ <laughs> ชีวิตกูจะบ้าพอตอนนี้เป็นสุลต่านก็มาอัพไอ้พวกนี้ให้ตันกันไปเลยรวยเลยไงอัพไปเลย attack ตันไปเลยสปง speed อะไรเอาให้สุดไปเลยเรียบร้อยฮะ max แล้วตอนนี้ฮะสองอาวุธสุดท้ายครับผมนี่มาแล้วครับผมดวงอาทิตย์ <laughs> เฮียอันนี้เป็นผลนิกานิกาของลูฟี่หรือเปล่าวะเนี่ยฮะกูถามจริงจอห์นนี่มึงเป็นผู้ใช้ผลดวงอาทิตย์ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโคตรเท่เลยพี่ไม่ใช่ผลยานะครับเนี่ยผลดวงอาทิตย์แล้วก็ถึงเวลาซื้ออาวุธสุดท้ายฮะกับอาวุธที่มีชื่อว่าเดสตาลูกบอลโง่ๆและมันคือดวงดาวอันหนึ่งครับผมที่ลกล้างไปแล้วนี่คืออาวุธชิ้นสุดท้ายที่แรงที่สุดในบรรดาทุกอาวุธและผมก็เคลียร์เกมนี้เรียบร้อยฮะดูโอ้โหรถซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์กูทีเดียวแตกอะกูบอกเลยเออพังหมดเลยอันนี้กู เอฟ เค ตั้งสิบนาทีเนี่ยไอ้พวกของตรงเนี้ยกว่าจะได้แต่นี่แม้ทีเดียวพังโอ้โคตรตึงและแล้วผมก็เล่นเกมนี้จบจนได้นะครับ แม่กว่าจะจบแป๊บเดียวเองนี่แหละฮะการเล่นแบบสไตล์สุลต่านกับการขว้างบอลใส่บ้านเพื่อนนะเออใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้ฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ซื้อเสื้อ maoukuma กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามกันด้วยนะเพื่อจะชิงสี่ร้อย Robux เลยนะเออไม่อยากได้กันหรอโอเคคลิปหน้าจะเป็นด่านอะไร map อะไรอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับอยากให้เล่น map อะไรไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป